ท่านผู้ชมผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับแบบนี้ บ้านเลขที่ครับคุณนาย โอ้ออกมาโชว์ สวยงามมากท่านผู้ชม ใครเห็นคลิปนี้ขอให้โชคนะครับ บ้านเลขที่142นะครับ ตรงกับเลขอาจารย์นอตตี้เลยนะครับท่านผู้ชม ดู โอ้โชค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  โชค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  ดูงู งูมันเกี่ยวกันนะครับท่านผู้ชม มันกำลังเกี่ยวกัน อย่าเสียงดังเด้อ นี่นะ งูเกี่ยวกัน โอ้โชคโชคเด้อครับโชคโชค เข้าไปในแล้ว งูเกี่ยวกันนะครับ อยู่ข้างบ้านเลย นี่ อย่าเสียงดังเด้อคุณนาย โอ้ ออกมาโชว์แล้ว ดูท่านผู้ชม นี่ โชคโชคโชคครับ โอ้ออกมาโชว์เลยคันนี้นะ่ะ ท่านผู้ชมผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับแบบนี้ ยังไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ดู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  เราจะไม่เสียงดัง อย่าเห็นให้มันตกใจด้วยคุณนาย บ้านเลขที่ครับคุณนาย จะลืมบ้านเลขที่เฮาเด้อ โอ้ออกมาโชว์ สวยงามมากท่านผู้ชม โอ้สวยงามมาก สวยงามมากเลย สวยงามมากๆ สวยงามมากๆท่านผู้ชมนู่น เลื้อยขึ้นไปนู่นแล้ว โชคโชคโชค บ้านเลขที่142นะครับท่านผู้ชม นิ่งแล้วตอนนี้นิ่งแล้ว ดู ตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมียก็ไม่รู้ ยังไม่แยกกันเลยนะครับ ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว มุดเข้าไปข้างในแล้วครับท่านผู้ชมคราวนี้นะไม่เห็นแล้ว ไปไหนแล้วเนาะคันนี้นะ หายไปแล้ว มุดเข้าไปแล้วนะครับ อันนี้ต้นจันผา ที่ผมตัดออก โอ้โผล่มาตรงนี้โผล่มานี่ ยังไม่ไปไหนนี่ ยังโผล่ออกมาอีก โอ้ดูอย่างใกล้ชิดเลยท่านผู้ชม มาใกล้มากมาใกล้มาก เดี๋ยวเราจะไม่ทำให้มันตกใจ ใครเห็นคลิปนี้ขอให้โชคนะครับ บ้านเลขที่142นะครับ บ้านเลขที่142นะครับ ตรงกับเลขอาจารย์นอตตี้เลยนะครับท่านผู้ชม ดู นี่ครับ อยู่บ้านผมเลยนะครับ นานมากท่านผู้ชม นานมากเลย ดูท่านผู้ชม เกี่ยวกันใหญ่เลย กลับมา กลับมาทางผมแล้ว ใกล้จะถึงตัวผมแล้ว ท่านผู้ชม ผมไม่กล้าลุกกลัวมันตกใจ สาธุ ขอให้ถูกเด้อ ขอให้ถูกเด้อ บ้านเลขที่ 142 หมู่ 3 ท่านผู้ชม นานมากแล้ว ชาวบ้านจะเรียกว่างูเผาหมากพริก มีพิษหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชม ผมนั่งจนปวดขาแล้วนะ ใครได้ดูคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ บ้านเลขที่ผม 142 หมู่ 3 ครับ มันยังไม่แยกจากกันเลยท่านผู้ชม วนไปวนมาอยู่นี่ พันกันสวยงามมากดู โอ้น้ำไหลไปหามันที่ไหน สายยางหลุดนะครับเมื่อสักครู่ น้ำไหลไปหามัน สายยางหลุดเมื่อสักครู่นะครับ ผมนั่งจนปวดขาแล้วนะครับท่านผู้ชมมันยังไม่แยกออกจากกันเลย ดู มันยังไม่แยกจากกันเลยนะ หายไปแล้วตัวหนึ่งแยกแล้วแยกแล้ว หายไปแล้วตัวหนึ่ง เห็นแต่ตัวหนึ่งอยู่นี่ หายเข้าไปหมดแล้วนะครับ ดูมันจะออกมาอีกไหม นี่ครับ อยู่ บ้านเลย บ้านเลขที่142หมู่3นะครับ